โหลุย
มาถึง โคตรอันตรายอะทางเนี้ย
ปัด ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวยูทูบทุกท่านครับ ก็วันนี้ มาลุยน้ำแล้วครับ
น้ำใสว่ะ
ดูครับของเราครับ โอ้โหเราดีล้างโอ้โหถึงน็อตอะทุกคน ถึงน็อตอะเฮ้ย
ชิวโป้
ถึงน็อตยืด ถึงน็อตเอาจริงๆดู
ไม่ถึง
ถึง
ไม่ถึงอ่ะ
เมื่อกี้เห็นถึงเลยไปดูในคลิปได้
รถเกี่ยวยังไม่ถึงเลย
อันนั้นสิบล้ออันนี้จะหกล้อเหรอ
เออเกี่ยวยังไม่ถึงเลย ถึงขี้โม้ขี้
ไม่เชื่อลองไปดูดิเปียกๆฮะ
อ่าเดี๋ยวไปดูฮะ
มันแห้งกันจะมักขี่ไปเงี้ย
ถ่ายอะไรต่อนี่
เอา
ให้เขาดูนะ
โอ้โหนาบางเกินข่าว
วิจารณ์เขาอีกนะ
อะไรอะ จานอะไรไม่ได้ไปจาน โอ้โหนก โอ้โห หน้าจอใหม่ ใช่ไหมพี่เอิร์ธนี่ครับ เอาเอา
เออว่ะโคตรเท่มี YouTube ป่ะ
<laughs> มีด้วย นี่เครื่องเสียง
ถอดออกนะ
ถอดออกไปหมดแล้ว
เออใส่อยู่อ่ะ
ใส่นิดนึง
ใส่อยู่
เมื่อก่อนมีเต็มขีดตอนนี้เหลือนิดนึง
ไทยนะ ไทยแอลเอส
ถ่ายทำไมเนี่ย เอ้า แล้วมันจะมีตรงไหนท่วมอีกวะ
นั่นพูดพอแก
นะ
พูดไม่พอแก
พูดว่า
พูดไม่พอแก
ว่า
อีกวะ
พูดอะไรวะอีกวะอยู่แล้ว
เดี๋ยวถ่ายเพื่อไม่ยุ่งละ
เฮ้ยเจออันนี้ไม่ยุ่ง นี่ มาหกล้อวันนี้ สิบล้อตามมาใช่ปะ ใช่แหละ เออคือ ไม่เป็นไรเราก็ตามรถเกี่ยวมานะทุกคน อืม สักพัฒนาอ่ะมีคนนั่งอยู่นู้นแหละ <laughs> ข้างหน้า
หัวม่วงม่วง
หึ
หัวม่วงม่วง
หัวม่วง นี่ไงต้องแยก นี่มาแยกปุ๊บเลี้ยวจะตกหลุมไหมไม่ตก นั่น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  จอดก่อนครับ
อ๋อ
มา
ว่า
ถอยครับ
เนี่ยกำลังจะถึงมีกระเจ้ามันเกี่ยวอยู่อ่ะ ตรง
ถ่ายอยู่ไม่เห็นทางไม่ทาง
ทางลงตะหมายเนี่ย
โอ้โห หืมดูข้าวดิ
ทางลงไปนา
เกี่ยวในน้ำบอกว่า
เออรถเกี่ยวเพิ่งมาเนี่ย
บอกดิว่ามันเกี่ยวในน้ำ
รถเกี่ยวตามรถเกี่ยวมาคัน
เกี่ยวหนีน้ำนะครับไม่เกี่ยวหนีน้ำทุกคน
ลุงวินยังไม่ได้เข้าไปลองเลย
เอ้า
ไม่รู้ไงหรือรถเพิ่งมา ตะวินอยู่ต้นน้ำฉาที่เขาจอดเทรลเลอร์น่ะ เออ รถ
อือหือ
รถ เข้าทางกลาง
โอ้น้ำในคลองเยอะ
เออ
น้ำในคลอง
ในน้ำในคลองโคตรเยอะหมด
เออมึงไม่รับโทรศัพท์พ่อมึงอะ
เนี่ย
อ้าว
แล้วใครโทรมาเนี่ย
แล้วก็ลูกเอ๊
เออ ล้อจอดด้วย
ใช่
รถตะปี๊ดเกี่ยวมั้งเนี่ย
ต้องโทรมา เออ
รถเจ็ดร้อยหัวแดงอ่ะ
ก็เปิดสั่งไว้เนี่ย
ไอ้แบงค์อ่ะ
นี่ครับ
เออตรงนั้นเลยที่เราจอดกันเลย
มากินข้าว
เออ
กินข้าวที่ไหนวะ
ทุ่งนอก
เกี่ยวอยู่
ไม่ใช่
เออ
นี่
รถ เทรลเลอร์ เทรลเลอร์มา เห็นเทรลเลอร์คันแล้ว สองคันแล้วเออแล้วนำหน้าอยู่อีกคันหนึ่งสองคันแล้วมั้ง หรือ สองคันหรือวะไม่รู้อ่ะสองหรือสามไม่รู้ สองสองสามคันแล้วคันที่สามกำลังไปเนี่ย
โทรศัพท์จะพัง ปิดเน็ตเลยไม่รู้ โอ้เมื่อวานเปิดเน็ตแบบ
แบตไหล แบตไหลทุกคนโทรศัพท์แบตพี่ไหล
นี่รถโฟร์
อาปูวินไง
ตรงนี้น้ำไม่ยังไม่ไหล ตรงนี้น้ำมันน้อยเอง
ไม่เยอะ เฮ้ย คนนี้ก็ทำเสียงเลย
นี่ ก็ติดขอบขอบนี่หว่า ปิดแน่นวะเนี่ย
นี่ครับโอ้ จอด อ้าวไม่ไปถามปูวินเหรอ สวย นี่รถเทรลเลอร์สีชมพูหวานแหวว ไอ้ไปเพิ่มวันนี้มาใหม่ด้วย ประมาณนี้
โคตรเท่ นี่ลำโพง
ลำโพง แล้วข้างหลังเป็นที่ดู
ที่ดู
เอ้าปิดทำไมอ่ะ เอ้า แน่ให้ลงรถนะ อย่าบอกนะว่า
ไม่เอานะ ไม่เอา
แล้วเขาก็ปิด
ลงรถ เรียบร้อยลงรถ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
เปิดแอร์โคตรดัง
เอ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยทุกคนดู หนึ่ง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 
โคตรเท่
<laughs> แล้วก็ดับ
ลงแล้วรถดูรถด้วยนะ
อยู่แล้วตัวตึง เอ้าเอ้าเอ้าเอาตัวอะไรเนี่ยเอ้ยมันเกาะขากู บินไม่อยากทำใจ ขอโทษขอโทษที่พูดคำหยาบครับทุกคนผมตกใจ นะครับ อ๋อพี่เอิร์ธมาดูว่าถึงไหม นี่ครับน้ำก็ถึงยางนะ ถึง นี่ครับมันหับเหรอ
เดี๋ยวตามมาครับ
หวัดดีเขายัง
มาแล้ว
นี่ก็เจ้าล็อกกี้ครับผม ผู้เป็นครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ ยังเข้าไปไม่ได้ต้อง เขาเกี่ยวสองเจ้าตรงเนี้ย เข้าไปไม่มีที่เลี่ยงกัน เดี๋ยวรอให้เขา
เก็บเสร็จแล้ว เลย
ให้เขาเต็มแล้วต้องเราเข้าไป
เขาเกี่ยวไม่เยอะไม่ใช่หรือ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เกี่ยวเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ก็ นี่ครับทำสีมาใหม่ ฮะหอย ก็สำหรับคลิปนี้ครับบายครับ
เออ ไม่รู้เกี่ยวมัน มากน้อยไงที่แรกก็ว่าล็อกเดียวนั่นน่ะเขา
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe มันด้วยครับ
ลาม
เกี่ยวไปกี่ล็อกก็ไม่รู้
เจอกันไปคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
โอ้โหดูน้ำไหล
โหบักเอิร์ธบัง
น้ำมันไหลปะเนี่ยดูปั๊มอย่างเงี้ย
ไหล
เนี่ยมันไม่ไปเลย
อ่ะ
เนี่ยน้ำมันไหลมามันมันอุดตัน
ครับประมาณนี้ครับแล้วเกี่ยวเกี่ยวเราก็ไปตรงนู้นนะครับ วินก็ออก
เฮ้ยปลา
ปลา ไหน
ปลามันติดที่เนี่ย
ไหน
หยิบเวียงไป เยอะแล้วเนี่ย
ของใครเนี่ย
เขามาเก็บขึ้นมาเช้าเนี่ย
ปูปูแล้วหอยมาไงเนี่ยปูวิน
นู่นน่ะเขาเอาขึ้นมาจากลี่นะ
ติดอยู่ปลาติด
มันติดลี่ที่เนี่ย มันมาสลัดทิ้งแล้วก็
เราออก
ไม่เก็บปลาลง ตาเกี่ยวไปตั้งหลายตัวแล้วเนี่ย
ครับ บ๊ายบายครับ